สวัสดีครับ พบกันอีกนะครับกับ Channel ลองทำดูอร่อยดีครับ ซึ่งวันนี้เราจะมีเมนูมาทำ นั่นก็คือ หมูสามชั้นทอดน้ำปลาครับ ผมมีหมูสามชั้นประมาณสี่ขีดนะครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับแล้วก็ ทำการลอกหนังออกนะครับ แล้วก็หั่น เป็นชิ้น ตามความชอบนะครับแต่ละคนนะครับว่าต้องการชอบแบบไหนครับชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะครับ สำหรับผมก็ใช้ประมาณนี้ครับ แล้วก็มีน้ำปลาครับใช้น้ำปลาประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ทำการหมักไปในเนื้อหมูนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ขยำขยำเข้าไปครับ คลุกไปเรื่อยๆครับ เมื่อเราหมักเสร็จแล้วครับเราก็จะจะทำการหมักทิ้งไว้ครับ ประมาณสักยี่สิบนาทีนะครับ เพื่อให้น้ำปลาครับได้ซึมซับเข้าไปในเนื้อหมูนะครับ จะได้มีรสชาตินะครับเวลาทอดออกมานะครับ หลังจากเราที่หมักทิ้งไว้ครับใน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 ระหว่างที่รอหมูนะครับ เราก็จะมาทำการทำน้ำจิ้มรอนะครับ ผมใช้น้ำมะนาวครับน้ำมะนาวประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เป็นมะนาว สดสดนะครับบีบมา ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็มีน้ำปลาครับประมาณสองช้อนโต๊ะนะครับ ใส่ไปเลยครับ ก็มีพริกป่นนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่วครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนชาครับแล้วก็ทำการคนๆนะครับ ให้เครื่องเข้ากันนะครับ แล้วก็ผงนัวครับประมาณหนึ่งช้อนชาครับ คนนะครับคนให้ น้ำตาลทรายละลายแล้วก็ผงนัวละลายนะครับ ต่อมาเราก็ใส่ หอมแดงครับที่ซอยไว้นะครับ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ต้นหอมนะครับ ก็คนให้เข้ากันครับก็ประมาณนี้ครับน้ำจิ้มครับก็ง่ายๆครับไม่ยากครับ น้ำจิ้มเจียวครับน้ำจิ้มเจียวมะนาวครับ โอเคครับ ก็พอดีกับหมูที่เราเตรียมไว้นะครับที่หมักไว้ประมาณยี่สิบนาทีก็ได้เลยครับต่อไปก็ทำการตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันนะครับ พร้อมที่จะทำการทอดนะครับ น้ำมันแล้วก็ใส่พอประมาณครับพอพอให้กับท่วมหมูนะครับ จะได้ทอดง่ายนะครับหมูจะได้สุกทั่วทุกชิ้นนะครับ ต่อมาเราก็ทำการใส่ไอ้แป้งทอดกรอบไปในน้ำมันเลยครับ แล้วก็คนๆให้เข้ากับน้ำมันนะครับให้เป็นน้ำเนื้อเดียวกันนะครับเราทำวิธีนี้ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ น้ำมันกระเด็นนะครับ พอเข้ากันแล้วต่อไปก็ทำการเปิดไฟเลยครับ เปิดไฟให้น้ำมันร้อนนะครับ โอเคครับ พอน้ำมันร้อน ต่อมาเราก็ทำการใส่หมูครับ ใส่ไปเลยครับ เวลาทอดหมูก็ใช้ไฟกลางนะครับ ค่อยๆทอดนะครับ ค่อยทอดไปเรื่อยๆครับ ทำการคนนิดหน่อยครับ ป้องกันการติดกระทะด้วยครับว่าไม่ติดกระทะไหม ถ้าไม่ติดก็โอเคไม่เป็นไรครับ แล้วทอดหมูก็หมั่นคนบ่อยๆนะครับเพื่อจะทำให้หมูนั้น สุกทั่วถึง ทุกชิ้นนะครับ ชิ้นไหนที่ไม่โดนน้ำมันแล้วก็กลับให้โดนน้ำมันนะครับ พยายามนะครับเวลาทอดหมูอย่าใช้ไฟแรงครับใช้ไฟปานกลางนะครับใช้ไฟกลางนะครับ โอเคครับ ผมทอดมาได้สักพักหนึ่งครับ หมูก็เริ่มได้แล้วนะครับ สีสันน่าทานมากครับ สีเหลืองครับ เราสังเกตดูว่าน้ำมันเราใช้น้อยๆนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็ มันคายออกจากหมูครับ ทำให้น้ำมัน มีปริมาณมากขึ้นนะครับ ก็คนไปเรื่อยครับ ให้หมู มีสีสันทั่วทุกชิ้นนะครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ อีกนิดนึง ให้สีแบบ เหลืองกว่านี้นิดนึง โอเค หมูได้เลยครับ ต่อไปก็ทำการตักนะครับ เพื่อทำการสะเด็ดน้ำมันนะครับ โอเคครับ ตักสีสันน่าทานมากครับ ส่วนน้ำมันที่เหลือนี่ก็สามารถนำไปกรองครับ เอาไว้ใช้ทอดครั้งต่อไปได้นะครับ ก็น่าจะได้ประมาณสักสองครั้งนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามและก็รับชมนะครับ ทุกคนสามารถนำไปทำตามได้ครับ ไม่ยุ่งยากครับ หมูทอดน้ำปลา ก็เครื่องปรุงอย่างเดียวน้ำปลาครับ จบ ครับ ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในการติดตามของคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ลองทำดูอร่อยดีครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ